มาเดินมาเดิน
พี่เอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเลื้อนเหรอ
เดินมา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 จับจับน้อยดิจับนะจับน้อยจับน้อยชะโลน้อยได้ห้าสี่สามสองหนึ่งลงลงมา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 สวยตัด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 คิดวิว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 
กินยาด้วยวะไอ้เหี้ย
โหนะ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 
โอซีไหม
โอซีโอซีโอซีโหนะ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 
ชาโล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 
โหโหก่อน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 
วิวมันมีอีกเอ็นเกตนึงมันยังไม่เอ็นเกตเลย
โหก่อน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 โห
เดี๋ยวบอมบอกได้นะ
โหก่อนโหก่อน
ขวาไม่เห็นนะ
โหก่อนโหก่อนโหก่อน
อยู่อยู่สายบนอยู่สายบน
โอเค
บอมอยู่สายบนนะ
โอเคโอเคไปโฮอยู่ไปโฮอยู่
โหก่อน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 คิววิวคิววิวคิววิวแทงคิววิวแทง
เฮ้ยบอมบอม
เดินเราบอลลองหนลองหนลองหน
เดมอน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 ลูกน้องลูกน้องนอนได้ห้าสี่สามสองหนึ่งลงมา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 โอเคโอเค
ระวังระวังระวัง
โอเคโหโหโหนะโหนะ
นี่นี่อยู่ซ้ายบนเนี่ย
โหก่อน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 
รอรอ
เต็มเล็บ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 เว้ยแทงสวยมากขอบคุณพี่เมื่อกี้โคตรเล่โคตรดีเลย
เฮ้ย
ลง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 
ลง
เดมอนเดมอนรับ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 ไม่มีเดมอนไม่มีเดมอนสวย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 
โอเคโอเคผู้คุณชมมาผู้คุณชมมาเลยผู้คุณชมมาผู้คุณชมมา
ขึ้นลง
พูดเลยพูดเลยพูดเลยลงขึ้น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 
ลง
ได้ได้
ลงขึ้น
รับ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 เดมอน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 
ผู้ขึ้นมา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 ไปหาไปน็อตไปหาไปน็อตไปน็อตลูกน็อตลูกน็อตนอนได้ห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคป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 ไปหาไปน็อตน็อตไปหาไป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 
เดมอนออกไปเดมอนออกไปเดมอนออกไป
ไปหาไปน็อต
เดมอนไม่มีเดมอนอีกห้าวิเดมอนอีกห้าวิ
เต็มเล็บเต็มเล็บมันมีคูดาวแล้วมันมีคูดาวมันมีคูดาว
เดมอนอีกสิบวิเดมอนอีกสิบวิ
บอมเฮลไฟหายตัวแล้วบอมเฮลไฟหายตัวแล้ว
ระวังหลังระวังหลังหลังระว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 ัง
ว้าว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 เฮลไฟ
ระวัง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 เค
เดมอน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 
เดินมาเดินบล็อกมาบล็อกมาลูกลูกเสานะเสาเสาลงเลยห้าสี่สามหนึ่งจบบล็อกเสามาลูกลูกเสาเสาลงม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 า
รับด้วยรับด้วย
ลงมาลงมาลงมาสวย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 ฮิวฮิวฮิวกากจูฮิวหน่อยกากจูฮิวหน่อยกากจูฮิวหน่อย
มันลุกนะมันลุกนะ
โหโหโหนะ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 โหโหโหปัญหามาเนาะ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 เคเค
เราระวังเราระวัง
กูดาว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 
มันจะชาโลมันจะชาโล
กูดาวกูดาวกูดาว
มาแล้ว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 
เคเห็นแทงว่าเห็นแทงเคเคโหนะโหนะชะโลแทงในห้าสี่สามสองลงมาลงมาตัวเดียวลงมาลงมาลงมาเคเคแคนเซิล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 เคเค
มันจะชาโลมันชาโลมันชาโล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ค่อยบล็อกมาบล็อกมาเดินมาเดินมาบล็อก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 มาบล็อกมาเคโหโหโหชกโหชกโหชก
บอมเฮลไฟหายเปล่าวะ
โหชกนะโหชกนะระวังระวังหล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 ังระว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 ังนะมาลุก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 ระวัง
ไม่เก็บแล้วนะ
ระวังนะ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 ระวังระวังขอรับก่อนขอรับก่อนแล้วนึงขอรับก่อนขอรับก่อนขอรับก่อน
เดมอน
ขอรับก่อนระวัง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 นะระวังนะ
เดี๋ยวเรา
เฟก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 โอเคพูดมาพูดเคเคระวัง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 เด็บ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 เกตไฟเลยห้าสี่สามสองลงมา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 โอ้โหเคเคเดินมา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 เดินเดินโหชกโหชกไว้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 โหชกโหชกกูดาวมาก่อน
ขวาบนนะอย่าชิด
กูดาวมาก่อนกูดาวมาก่อนกูดาวมาก่อนนะระวังนะระวังนะระวังนะ ระวัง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 
เมื่อกี้มันชาโล
อยู่หน้าเลยอยู่หน้า
ชาโลไปแล้วชาโลผมแล้ว
ระวังนะระวังนะระวังนะโอเคโอเคบอมบอมบอมนอนนอนนะจะจะจะได้จะได้
ลุกลุก
ทับทับมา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 เฟกหน่อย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 ทับมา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 ลูกสาวนะสาวนะสาวในห้าสี่สามสองหนึ่งชาวโซโล่ชาวโซโล่ลงมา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  กลับกลับไปโฮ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 กลับกลับมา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 โฮนะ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 โฮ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 ไผออกไผออกผักผักไว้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 ผัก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 เปิดเดมอนเลยเปิดเดมอนเลยเปิดเดมอนเลยเดมอนสวยมาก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 ทับเลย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 คูดาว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 เคลูกเสาเสาชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งลงมาพี่แคปไว้ดำไว้ดำไว้มาไว้มาไว้มาสวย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 คิดวิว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 พูดขึ้นมาพูดขึ้นมาพูดขึ้นมาเลยพูดขึ้นมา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 คิดวิวคิดวิวนะคิดวิวนะคิดวิวนะคิดวิวเคเต็ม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 เคบอกอีมาบอกอีมาบอกอีมา
เอาบินบอ
อีมาอีมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ระวัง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 เต็ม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 
โดน
เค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 โหนะโหนะเค เลดี้เลยเลดี้เลยเลดี้เลดี้
บอกให้บอกให้
เลดี้เลดี้
ไอ้บอกบอกกลับมาก่อนก็ได้บิว
เคกลับมากลับมากลับมาเกมพร้อมแล้วเดินมา
บอกแล้วนะบอกแล้วบอกแล้ว
ชิดไอ้นี่ไว้นะ
ชิดเสาไว้ชิดเสาไว้
เดินมาเดินมาเต็มเต็มมาเต็ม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 
ไอ้ที่ไม่ใช่แทง
เต็ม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 พี่พี่โอมรวมทำผมอ่ะจะเย็นพี่โอมกูว่าละ
ฮิวไฟอยู่นี่
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ใจเยอะใจเยอะใจเยอะ
ระวังระวังระวังเห็นเห็นแทงไหมแทงแทงเราในห้าสี่สามสองลงมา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 ดิลงมาดิโอ้โหช้าจังอะโหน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 ะ
ลุกลุกลุกมาชาโลมาชาโล
โอเคโอเคโอเคแป๊ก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 ใจเย็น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 โหนะโหนะโหโหโหก่อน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 ระวังตีบ้อมล่าง
มองข้างหลังมองข้างหลัง
เข้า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 ระวัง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 
หน้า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 
เดี๋ยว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 เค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 นะเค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 บังผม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 เดินมาเดินมาเดินมาชิดชิดกำแพงชิดกำแพงเสาไว้ชิดกำแพงเสาไว้ชิดกำแพงเสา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 พี่บอมพี่บอมพี่บอมใบใบใบจีเอให้หน่อย
ได้ได้รออยู่รออยู่
เดินมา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 เต็มใบเต็มใบเดินมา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 เจเจในห้าสี่สามสองหนึ่งนะชกลงมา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 สวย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 โหโหนะโหนะโหโหผลักให้ออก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 เต็มเด็บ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 โหโหเยียวเยียวเยียวโหไว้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 นะโหไว้นะโหไว้นะโหโหไว้โหไว้
ลุกนะลุก
โหไว้โหไว้เดิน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 เข้ามาเดิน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 เข้ามาป่าเท้าป่าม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 าเท้าลูกเท้าลูกนะลูกเท้ากูเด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 าลูกเท้าเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งเสามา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 เสาเสามาเสามาพุทพุทขึ้นเพจมาพุทขึ้นเพจมาพุทขึ้นเพจพุทขึ้นเพจมาพุทขึ้นเพจมา
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
พุทขึ้นเพจมาพุทขึ้นเพจมาพุทขึ้นเพจมาพุทขึ้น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 มาเด็บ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 เต็มเด็บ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 ไปหาไปเวทไปหาไปเวทเด็บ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 เดี๋ยวทำอีมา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 ลูกอีนะอีนะอีในห้าสี่สามสองหนึ่งอีมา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 ไว้ดำไว้ดำไว้ดำคิดวิวอย่าอย่า ทำให้มันตายที่สุดเร็วเร็วลงอีเลยลงอีเลยใครเอาตรงไอ้ปิดตัวใกล้ตายปิดตัวใกล้ตายเอาเอาของมันเอาของมันมันจะรีบแล้วเอาของมันเอาของมันเต็มเด็บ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 กูดาวมาแล้ว
เดี๋ยวมัน
กูดาวมาแล้ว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 ระวัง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 นะระวังนะระวัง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 
เฮียมันแพ้ละกัด
ระวัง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 เด็บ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 เดี๋ยวลูกเสาเสาเสาในห้าสี่สามสองลงมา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 คิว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 มันไม่จีจีก็เอาดิเออจีจีโอเค
จีแล้วจีแล้ว
ใครใครเก็บใครเก็บของข้าเลยนะ
เดินมาเดินมาเดินมา
ปิงให้หน่อยอยู่ไกล
นี่กูปิ้ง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 เดินมาเดินมา
เพื่อนยังลงไม่หมด
เดินมาเดินมา
รอรอวิววิวรอนี่
เดินมาเดินมามามาลงมาโอไอโอซีเลยโอซีเลยโอซีเลยเดินมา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 
แล้วมังกร
มาโหนะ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 
แข็งอยู่หน้าเฉย
โหโหโหไว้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 โหนะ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 พุดมาพุดมาพุดมาเด็บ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 เคเคลูกอีนะอีนะอีนะห้าสี่สามสองหนึ่งอีมาอีมาอีมาพี่แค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 อีมาอีมาอีมาสวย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 กลับกลับกลับมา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 พูดเลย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 พูดพูดมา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 โอ้ยอะไรอ่ะเคเคป่ามาน้อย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 น้อยน้อยไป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 พาตายเยอะพาตายเยอะหิวหน่อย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 กลางตัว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 
มันแต
กลางตัวกลางตัว
มันรีบแล้วนี่
อะ
เขามันแตกแล้วอ่ะเขามันแตกแล้ว
ฮะ
มันแตก
แพ้แล้วโดนบิ๊กแคปไป
เราก็โดนบิ๊กแคป
เอ้ยมัน regroup อยู่นี่ฮัลโหล
มัน regroup มัน regroup
สวนมา
regroup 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 ฮะอะไรของมันอะ
ข้างบนข้างบนมันแตกไป
ไอ้จับนี่แล้วจับนี่งงวะอะไรอะ
เอาหน่อย
ไม่เห็นมันแยกไปสองทางอ่ะ
สเปซรีปปะข้างหลัง
เป็นเราสีวะเนี่ย
ข้างหลังขึ้นมาหน่อยตัวนี้แพงมากมันปิง
ดีนะ
เฮ้ยโหไอ้เหี้ยนี่ก็เปรี้ยวเกินเดี๋ยวก็ดองหรอก
ตายไปสามอ่ะพระ
อืม
ห่อเดิน
สวัสดี
อะไร
ไม่ทันเสมอหรอกว่า
หมดหมดไม่มาแตกหมด
ยังเหรอเนาะ
ยังยังเขายังเขายังไม่ ready เลย
โอ้ย
โอ้โหสมอง
ready แล้ว ready แล้ว
มาเวทมาเวทลงมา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 
กับพระเกือบไม่มีหัวแข็งเลยนะ
ได้มาโอเครู้เรื่องไว้ได้มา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 
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแชร์
แทงมาหน้าเดี๋ยวได้มาได้มาได้มาระวังนะได้เมฆเขาแรงอยู่
เห็นเห็น
เขาอยู่ชกบนเขาอยู่ชกบนชกบน
มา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 
มองเห็นนะวิว
หาโพ
ได้มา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 
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ได้มาได้มาได้มาโอเคโหนะโหโห
โอ้ยใหญ่ไป
เด็บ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 พูดขึ้นมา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 พูดมา พูดมาพูดมาเฟกนะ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 เฟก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 โอเคโอเคโอเคลุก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 ในเราในห้าตรงผมในห้าสี่สามหนึ่งลงมาตรงตรงผมเลยลงมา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 สวยสวยสวยลงมาสวยสวยสวยคิวดิวิวคิวดิวิวจะตายเห็นปะจะตายแล้วเห็นปะจะตายแล้วเห็นปะคิวดิวิวดิคิวดิวิวดิคิวดิวิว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 กูดาวจะมากูดาวจะมาไม่มีจีจีเดินมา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 ลงน้ำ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 น็อตน็อตในห้าสี่สามสองหนึ่งลงเลยลงเลยใครใครมีลงมาเลยใครมีลงมาลงมาลงมาไปแล้วลงมาเลยลงมาลงมาใครมีปีคอจะอยากไปไหนพี่
บน บน อ๋อจะเข้าเทอริแป๊บนึงแป๊บนึงน้องกูกูรัวอยู่
หัวไว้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 หัวนะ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 หัวไว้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 คิดวิวจักคิดวิวจักอย่าอย่าอย่ากระจกมากอย่ากระจกมากคิดวิวบางตัวคิดวิวโอเคเฟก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 โหโหโหไว้หัวไว้หัวไว้หัวไว้
เดี๋ยวมัน
เห็นเสาไว้เห็นเสาวะเห็นเสาวะเสาวะเสาวะเสาเสาลูกหัวใจเสาเสาเสาเดินเสามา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 ผมเฟกเฟกเนาะเฟกเฟกเนาะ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 เฟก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 โอเคเห็นเสาลูกหัวใจวะเสาเสาเสาลูกหัวใจเสาเสาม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 าเห็นเสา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 ในห้าสี่สามลงมาลงมาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวลงมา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 โอเคโอเคปัดปัดปัดมีเด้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 ปัดปัดหาไปยิปัดหาไปยิปัดปัดไปทุรีมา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 ทุรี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 มาทุรีมาทุรีมาทุรีทุรีปัดหาไปยิปัดหาไปยิปัดหาไปยิโอเคเวทปัดไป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 เวทเสาเวทเสาเวทมาเสาเวทมาเสาเวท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 หน่อยเสาเวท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 หน่อยกูดาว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 โอ้โหนะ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 โหโหโหไว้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 โหนะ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 โหไว้โหไว้คิดวิตักคิดวิตักระวังนะระวังนะระวังระวังระวังโห
อย่า
ไว้ไว้
อย่าอย่าฟังรับไม่ทัน
โอเคโอเคโอ้โหระวังนะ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 ระวังระวังนะระวังนะระวัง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 โหโหไว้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 โหคิดวิคิดวิจักคิดวิจักคิดวิจักไว้คิดวิจักไว้คิดวิจักเดี๋ยวมันมาจอน็อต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 
มันจะน็อต
ระวัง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 นะระวัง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 ไว้ระวังไว้ระวังไว้โอเคมาลุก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 ระวังระวังเขาจะรับก่อนเขารับก่อนเขาจะรับก่อนคิดวิจักคิดวิจักระวังนะระวังระวังนะระวัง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 
กูรอเชียร์นะวิวถ้ามึงจะ
ระวัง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 
มันจะเล่นแล้วมันจะเล่นแล้วเด็บ
ระวัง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 
เตรียมเตรียมเตรียม
อย่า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 กระจายมากอย่ากระจายมากพาไอ้
เดี๋ยวใจมากมอง
ไอ้ไม่ถึงระวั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 ง
พี่ดูไม่ได้
ระวัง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 เฟกนะเฟกนะเฟกนะ
เขาลุกเขาลุกเสานะ
เฟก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 
เขาลุกเขาลุกอีกเขาลุกอีกเอ้ย
โอเคโอเค
เขาลุกอีกเขาลุกอีก
โหนะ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 
เฟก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 
โหไว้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 
เขาลุก
โอเคเคไปหามันน้องไปหามันน้องไปหามันน้องน้องน้องมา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 เห็นน้องปะเห็นน้อง
เสาระวัง
โอเคน้องมาน้องมาน้องมา
เสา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 
โอเคลูกเสาลูกเสาเสานะเสาเสาในห้าสี่โอเคคิดวิวไว้คิดวิวไว้คิดวิวคิดวิวคิดวิวทับมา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 ลูกน้องลูกน้องน้องในห้าสี่สามสองลงมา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 คิวคิวคิววิวคิววิวไปหามันน้อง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 ไปหามันไปหามันไปหามันน้อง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 คิววิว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 นะคิววิวแล้วระวังจักระวังจักระวังจักคิววิวไว้ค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 ิววิวคิววิวคิววิวระวังนะมันลุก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 มันจะเอาแทงมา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 จะเอาแทงระวังนะระวังนะระวัง นะระวังนะระวังนะระวังจะเฟกนะเฟกนะเฟกนะ
ลุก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟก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 ผมเฟกผมเฟกมาลุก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 เด็บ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 คิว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 เห็นจูว่าเห็นจูเห็นจูเห็นจูฮิวฮิวจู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 เห็นน้องป่ะน้อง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 ลูกหัวใจในห้าสี่สามตอนนี้น้องลงมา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 โอ้โหดาเมจคิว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 ไอ้ตาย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 ตัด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 มันตัดมันตัดมันตัดมัน
ไม่ได้
เอเออีมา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 โหโหเอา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 ผักมาออกผักมาออกผักมาออกตามป่ามาไหนป่ามาไหนป่ามาไหนคิวฮิวฮิวเพื่อนไหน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 ระวังนะระวังนะเด็ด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 เคเคเคโหนะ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 เคลุกลุกลุกน้องลุกน้องลุกน้องนะน็อตมาเลยห้าสี่สามสองหนึ่งลงมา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 คิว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 จะตายแล้วคิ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 ว
ตาย
ผมไม่ตายไม่ตายแล้ววะเคน้อยน้อยยีมาน้อยยีมาใครใครหน่อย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 น้อยมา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 น้อย
เหยียบแล้วเขาเหยียบแล้ว
น้อยมาน้อยมาน้อยตรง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 ระวังระวังระวังตัวหลุดระวังตัวหลุดตัวหลุด
ฮิวหน่อยฮิวล่าหน่อย
ตัวหลุดระวัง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 เด็ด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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองลงมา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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ลงมาพี่แคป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 นอนมานอนมาหู นอนมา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 นอน นอนมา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 นอนตรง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 
เต็มแล้วเต็ม
นอนตรงนะนอนตรงนอนตรงนอนระวังระวังเต็มเล็บเต็มเล็บเต็มเล็บกระโดดยาเลยกระโดดยาเลยกระโดดยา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 ระวังนะอย่าพูดชกอย่าพูดชกสามมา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 เด็บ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 เคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์นะในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มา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 โอเคโอเคโอเค
มันผัก
โอเครีบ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 
เอ็ม พี จี ดิ
ไม่มีจีแล้วพี่